สวัสดีครับสมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจด confirm เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มา confirm กันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็มาถึงวันอังคารนะครับน่าจะเป็นการทำงานวันแรกของใครหลายคนหลังจากที่ได้พักมาเต็มๆหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับบ้านกันมานะครับในช่วงวันหยุดยาวก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสุขกับการทำงานในวันแรกนะครับอ้าวคืนวันนี้ฟุตบอลที่ผมเลือกมาครับไปที่เวลา 2:00 ตรงครับ EFL Trophy ของอังกฤษนะครับโอดัมทีมบ๊วยจากลีก2ครับจะเปิดบ้านเจอกับวีแกนแอตเลติกอันดับ 3 จากลีกวันนะครับโอดัมเนี่ยไม่น่าเชื่อครับร่วงลงมาอยู่ลีก2ไม่พอแถมรั้งบ๊วยด้วยครับตัวหลักคัลลัมวีแลนฮัลลัมโป๊ปนิกกี้อดัมส์นะครับฝั่งของวีแกนอยู่อันดับ 3 ของลีกวันมีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับมีแม็กซ์พาวเวลคัลลัมแลนนะครับข้างหน้าเป็นบิลคีนนะครับแน่นอนเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป 4 ปีก่อนวีแกนเอาชนะไปกลับเลยครับผมมองว่าโอดัมเนี่ยน่าจะไม่ลุ้นในบอลถ้วยแล้วนะครับน่าจะไปลุ้นในเกมลีกเพื่อรักษาการตัวรอดการตกชั้นไปนอกลีกมากกว่านะครับในขณะที่วีแกนแกร่งทั่วแผ่นจริงๆนะครับไม่ว่าจะส่งชุดไหนก็มีความมั่นใจครับดูแล้ววีแกนจะบุกมาชนะโอดัมได้แน่คืนวันนี้ครับเพื่อเข้ารอบต่อไปนะครับดังนั้นคืนวันนี้ confirm ครับไปที่วีแกนแอตเลติกครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเชื่อเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะครับในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเจอกันทุกวันฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันอังคารนะครับไปกันที่ฟุตบอลถ้วยของสเปนโกปาเดลเรนะครับตี 3ตรงทีมอันดับ5จากเซกุนด้าอย่างปอนเฟราดิน่านะครับจะพบทีมอันดับ9ในลาลิกาสเปนอย่างเอสปันยอลไอ้นกแก้วนั่นเองนะปอนเฟชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับจาก5นัดล่าสุดในทุกรายการนะครับส่วนเอสปันยอลชนะ3แพ้2ฟอร์มก็ไม่ดีเดย์กันเท่าไหร่เนาะแต่ว่า head to head การเจอกันคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด2เกมเนี่ยเอสปันยอลชนะปอนเฟราดิน่าได้ทั้ง2นัดเลยข่มกันตรงนี้เรื่องของ head to head นะครับดูตัวผู้เล่นกันหน่อยเจ้าถิ่นปอนเฟราดิน่านะครับอเล็กซานดรูปาชานูคริสเตียนโรดิเกสและเซกิเอนริชส่วนเอสปันยอลครับมีเซกิโกเมสเซกิดาเดและราอูเดโตมาศูนย์หน้าทีมชาติสเปนลุ้นลงสนามวันนี้นะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหเจดำมองว่าโอกาสเสมอเนี่ยเอสปันยอลนั่นคือขั้นต่ำสุดและมีมุมชนะอยู่ด้วยต่างจากเจ้าถิ่นที่ดูจะแบบนะฟอร์มในการเจอเอสปันยอลนี่แพ้มา2เกมเพราะนั้นวันนี้เอสปันยอลบุกมาไม่น่าถึงแพ้เต็มที่คือเสมอและมีมุมชนะอยู่เยอะด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำมองไปที่เอสปันยอล ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามเราได้ในทุกช่องทางการติดตามชื่อนี้นะกูรูยูไนเต็ดนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมกับต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินไซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับวันนี้ฟุตบอลลงเตะน้อยเหลือเกินแต่ก็เลือกมาหนึ่งคู่จาก เป็นลีก trophy ในอังกฤษนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในเวลาตี 2ตรงเราไปดูชาลตันครับทีมอันดับ 13 จากลีกวันวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทาง MK ดอนส์ทีมอันดับ 7 จากลีกวันนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทาง MK ดอนส์เอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับชาลตันเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเปิด หัวปีเนี่ยแพ้วีคอมเลยนะครับ1-0ครับส่วนทาง MK ดอนส์เนี่ยชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเสมอทางจิลลิงแฮมมา0-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันวันนี้ครับชาลตันวันนี้ตรงกลางจะมีทางจอชเดวิสันครับหน้าเป้าจะเป็นทางคอนเนอร์วอชิงตันครับส่วนทาง MK ดอนส์เนี่ยตรงกลางจะเป็นทางแมทธิวโอไลลี่ครับหน้าเป้าจะเป็นทางทรอยแพรอตนะครับยืมตัวมาจากสเปอร์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าชาลตันเนี่ยเปิดหัวปีมาไม่ดีอย่างที่บอกนะครับตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆต้องยอมรับว่าวันนี้ทีมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ในการเจอกับทาง MK ดอนส์นะครับส่วนทาง MK ดอนส์ภาพรวมต้องบอกว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับแม้ว่าจะพวกเขาจะชนะไกลไม่ค่อยได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างน้อยและที่สำคัญคือตัวผู้เล่นเนี่ยพร้อมกว่าด้วยวันนี้ความมั่นใจมีมากกว่าผมมองว่าวันนี้ MK ดอนส์อย่างน้อยจะไม่แพ้ครับผมว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตอะไรกันเนี่ยก็มาตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีข้อมูลดีๆจากพวกเราสามประสานทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ